รายงานผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวสายรุ้งแก้วคำ ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย โรงเรียนบ้านชำตก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง หนึ่ง ด้านการจัดการการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร การศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อจัดทำโครงสร้างหน่วยเรียนรู้และออกแบบหน่วยเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยมุ่งเน้นกิจกรรม Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นวิธีการปฏิบัติ และมีความหลากหลาย หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ โดยการพัฒนาคลิป การสอนตามหน่วยการเรียนรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ด้วยการทำวิจัยในชั้นเรียน โครงการ และกิจกรรมต่างๆ หนึ่งจุดแปด อบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ปลูกฝังค่านิยม คุณลักษณะที่ดี เพื่อให้เป็นผู้เรียนที่มีค่านิยมที่ดีงาม หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนและเหมาะสม มีมุมการเรียนรู้ต่างๆ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการบันทึกข้อมูลเป็นปัจจุบัน เช่น งานประจำชั้นเรียน แบบประเมินพัฒนาการ สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ นอกจากการสอนอย่างเต็มที่ด้วยความตั้งใจ ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เช่น ไลน์ เพจ เฟซบุ๊ก สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา การจัดประสบการณ์ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เน้นให้ผู้เรียนลงมือกระทำ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนาที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษา ด้วยการจัดกิจกรรมเน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยใช้การเรียนรู้แบบ Active Learning ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านชำตก จำนวน สี่ คน ได้รับการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษา ด้วยการจัดกิจกรรมเน้นเด็กเป็นสำคัญ โดยการใช้การเรียนรู้แบบ Active Learning เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านชำตก ร้อยละ เจ็ดสิบห้า มีทักษะคณิตในการรู้ค่าตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ และสามารถบวกเลขที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน สิบ ได้
อ้าว สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยสิคะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวันครับ
เอ้า ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
พงษ์ครับ
เด็กชายอะไรคะ
นายธีรพงษ์ครับ
จิรพงษ์อะไร
ครับ
อยู่ชั้นอะไรคะ
อนุบาลสาม
ไหนวันนี้โจทย์มีสองข้อนะคะ โจทย์คณิตศาสตร์บวกเลขนะคะ พี่บอลทำได้ไหมคะ ถ้าพี่บอลคิดด้วยมือไม่ออกเรามีเลโก้ไม้ให้นะคะ มีบล็อกไม้ให้นะคะ เอาไหนเขามีสองข้อนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ้าว ข้อแรกเลยค่ะพี่บอลอะไรอ่ะ ข้อแรกอ่ะ โอ้โห อะไรอ่ะ สามบวกหนึ่งเท่ากับ
สี่
สี่ เอาต่อไป
เออ
หกบวกหนึ่งล่ะคะ เท่ากับเท่าไหร่
หกหกหนึ่งอันไหนเลขหกอันนี้เหรอ
หก ใช่ค่ะ
หกบวก
หกบวกหนึ่ง ถ้าคิดไม่ออกมีตัว
หก
เลโก้ไม้ให้นะ
หก
อ่า ลองวางดู นับด้วยสิคะ
อันนี้ห้าแล้วเหรอหก แล้วก็
บวกอะไรคะ
หนึ่ง
ค่ะ
เป็น
อ้าว ก็วางสิคะ
วางอีกอันหนึ่ง
อ้าว แล้วสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ อ่านับสิคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เลขเจ็ดกินยังไงอ่ะ
เลขเจ็ดเขียนยังไง คิดดีๆ คิดออกหรือเปล่า เอ้าโห ไหนโชว์ใบงานหน่อยสิคะ
อ้าว
ว้าว เยี่ยมเลยค่ะ โอเคค่ะ อ่า เก่งมาก
เอาอันนี้เก็บใหม่ต่อ
ค่ะ
เป็นกิจกรรมการบวกเลขโดยใช้ของเล่นค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมเกมจับคู่และ
เดี๋ยววันนี้พี่พี่
ถาดจำนวนนับค่ะ
พี่บอลกับพี่หอมจะเล่นเกมใช่ไหมคะ อ้าว เริ่มเลยค่ะ อันนี้จับ
สร้างบ้าน
อันนี้เป็นจับคู่ รูปทรงเลยค่ะคณิตที่เหมือนกันนะคะ ส่วนพี่บอลเป็นการวาง เขาเรียกอะไรเนี่ย แท่งไม้เนี่ยค่ะ ให้ตรงกับจำนวนนะคะ ศูนย์ถึงเก้านะคะ เอาเริ่มเลยค่ะ จับคู่ รูปทรงเลยค่ะคณิตค่ะ วงกลมก็ วงกลมเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ครึ่งวงกลมก็ครึ่งวงกลมเหมือนกัน สามเหลี่ยมก็สามเหลี่ยมเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ สี่เหลี่ยมก็สี่เหลี่ยมเหมือนกัน ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้เป็นวงกลมที่มันมีรูปทรงตรงกลาง มีรูตรงกลางใช่ไหมคะ อ่า นี่คือสี่เหลี่ยมที่มีตรงกลาง โอ้โห เก่งมาก เมื่อถูกต้องหมดแล้ว คุณครูให้พี่หอม ประกอบร่างให้เป็นรูปทรงอะไรหนึ่งอย่างให้ครูมิ้มค่ะอ่ะเชิญค่ะ ทำเลยค่ะ เอาเลยค่ะ ทำเลยค่ะ ทำเลยค่ะ เอาสวยๆนะคะ ว้าว แล้วตั้งชื่อชิ้นงานนี้ด้วยนะคะ
หลังบ้าน
หืม
ไม่ต้อง
นั่นน่ะ เนาะ เหรอคะ เครื่องครัวเหรอคะ
หมอ
เหรอ
ไม่ใช่
อย่าไปมองเครื่องครัวเขาลูกเราต้องนับให้ถูกนะคะพี่บอลตอนนี้ถึงไหนละต่อไปจำนวนแปดใช่ไหมคะ
อันนี้ อันนี้ไง
จ้า จำนวนแปด อันนี้คืออะไรคะผลงานหนูชื่ออะไรเนี่ย บ้านอะไรคะ บ้านอะไรเอ่ย ตกลงมันคืออะไรคะ
มันคือวัง
วังอะไรคะ
วังอาณาจักร
วังอาณาจักรอะไรคะ
ของพระราชา
โอ้โห ตกลงเป็นบ้านหรือเป็นวัง
เป็นวัง
วังเหรอคะ ชื่อว่าวังอะไรคะเนี่ย
วังเมืองไทย
วังเมืองไทย โอเค อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
หลังคาบ้าน
แล้วเนี่ยนะคะ
ประตูหลังบ้าน
โอเค
อันนี้ประตูหน้าบ้าน
ประตูหน้าบ้านเหรอคะ โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วเนี้ยนะคะ
เป็นที่ทำอาหาร
แล้วนี่นะคะ
อันนี้ คือห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำ โอเคค่ะ เดี๋ยวนั่งรอบอลแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราช่วยเชียร์บอลดีกว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวเราช่วยเชียร์บอลดีกว่า <laughs> เลขสุดท้ายจำนวนสุดท้ายแล้วเก้า เก้าแล้ว <laughs> ไม่รู้ล่ะ อ้าว ครบหรือยังคะ
เสร็จแล้ว ครบแล้วครับ
อ้าว ครบแล้วอย่างนั้นเราก็มาดูว่าบอลทำถูกหรือเปล่า อันนี้คือศูนย์ใช่ไหมคะ อันนี้หนึ่งถูกต้อง สองถูกต้อง สามถูกต้อง สี่ถูกต้อง ห้าถูก หกถูกอุ้ย ต่อไปเลขเจ็ดแล้วนะคะ เจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดถูกต้อง ต่อไปแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดถูกต้อง อย่างนั้นเก้าก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถูกต้อง ปรบมือ อันนี้เป็นบ้าน เออเป็นพระราช เป็นอะไรนะ พระราชวัง วัง เออ โอเค เก่งมากค่ะ ไป เชิญค่ะ
เอายังไง
เอาเดินออกสิคะ เก่งมากค่ะ
ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ